ครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถ premium car เข้าใหม่นะครับก็ได้เป็นในส่วนของ Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับคันนี้ทางร้านนะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเยอะนะฮะคันนี้ก็ได้ทำการล้างเบื้องต้นไว้บ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำการเก็บงานนะครับในส่วนของรายละเอียดทางด้านนอกด้านในนะครับเราก็พามาชมในเรื่องของตำหนินะครับแล้วก็รายละเอียดตัวรถนะครับที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับคันนี้จะสวยเดิมแท้ขนาดไหนนะครับมารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ในส่วนของโฉมนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นโฉม Gen แปดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ Gen แปดนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลาง นะครับดีไซน์สวยงามนะครับปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับรุ่นท็อปสุดนะครับตัว อี แอล นะครับชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับคันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับชุดโคมไฟหน้านี่ยังใสสวยเหมือนเดิมเลยอยู่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสีนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะฮะออกสีเทานะครับออกสีเทานะฮะน้ำตาลเทาๆนะครับก็สวยเลยนะครับได้ในส่วนของชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับคันนี้มีสปอยเลอร์ ด้านหลังด้วยนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของคันนี้นะครับก็ติดในส่วนของฟิล์มนะฮะให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบคันเช่นเดียวกันนะครับความหนาประมาณแปดสิบนะครับเสา เอ บี ซี นะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างเช่นเดิม นะครับว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับล้อนะครับคันนี้เป็นแม็กอลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานเป็นแม็กห้ารูขอบสิบเจ็ดนะครับยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone นะครับปีใหม่เลยนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่สิบแปด นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้รหัสยาง สอง สอง ห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำนะครับอย่างแน่นอนนะครับเหลี่ยมสันนะครับคมชัดนะครับได้เป็นสีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาลออกเทาๆหน่อยนะครับผมก็เรียกสีนี้ไม่ถูกเหมือนกันนะครับจะเป็นประมาณนี้ตามคลิปนี้เลยนะฮะตามคลิปนี้เลย นะครับสีจะเป็นแบบนี้นะครับ มือเปิดนะครับได้เป็นโครเมียมนะฮะกุญแจจะเป็นรีโมทนะครับแต่ว่ายังเป็นตัวไขอยู่นะครับยังเป็นดอกไขอยู่นะครับมีให้หนึ่งชุดนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับครบถ้วนนะครับสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสำหรับโฉมหลังนะครับด้านหลังก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็ดูหรูหราสำหรับรถพรีเมียมคาร์นะครับเกรดนี้ก็ถือว่าน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับโฉมนี้ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับจะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสี่จุดนะครับให้ถึงสี่จุดเลยนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะ สวยมากนะครับมีโลโก้ Honda นะครับโลโก้ Accord นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับพร้อมกับไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับก็สามารถเปิดได้จากตัวรีโมทเลยนะครับกดค้างนะครับแป๊บหนึ่งนะแต่ต้องกดในตอนที่รถอ่าดับอยู่นะครับ ภายในนะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของถาดรองพลาสติกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านหลังเนี่ยสามารถอ่า เปิดได้นะครับเปิดเก็บของด้านหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับมีให้ครบถ้วนนะครับยางอะไหล่นะครับจะเป็นแม็กอัลลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานเหมือนด้านนอกเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับรอยซีลทางมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างเนี่ยรับประกันเลยนะครับว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอันนี้คือรถสภาพเดิมๆนะครับที่เข้ามาแตะร้านเรานะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถพรีเมียมค่ะนะครับประวัตินี่ตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะครับชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับจุดเม็ดอาร์ตนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรถเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับสวยมากนะครับ รอยซีลนะครับรอยเล็บจิกเข้าปกติเลยนะครับตรงนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้นะครับใครอยากเห็นรถตัวจริงนะครับคันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับหรืออยากเข้าอ่าหรืออยากโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ผมเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเบนซินแท้ๆไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน นะครับสำหรับคันนี้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในนะครับของรถคันนี้กันนะครับบอกเลยว่าฟังก์ชันของเขาครบจัดเต็มไม่แพ้รถปีใหม่ๆเลยนะครับรถปีใหม่ๆเลยนะครับสวยมาก แล้วผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับ อ่าเครื่องยนต์ดีมากนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับภายในสวยงามนะครับเดิมแท้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับสำหรับแผงประตูคันนี้จะได้เป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีเบจนะครับที่พักแขนนะครับจะเป็นหนังนะครับเป็นหนังนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็กระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับอันนี้อาจจะถลอกเล็กน้อยนะครับมีระบบอ่า central lock แล้วนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับตรงนี้นะมือเปิดนะครับลำโพงสองตัวด้านล่างอ่าหนึ่งตัวด้านล่างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวด้านบนนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดสี่ลูกนะครับคันนี้นะครับแล้วก็มีระบบ cruise control ล็อกความเร็วให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ ชุดเรือนไมล์นะครับแท้เดิมจากโรงงานนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง โลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง โลนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจดสิบสองนะครับรถอ่า เกือบอ่าประมาณเก้าปีแปดปีเก้าปีนะครับถือว่าไมล์น้อยมากนะครับเฉลี่ยอ่าปีละประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะฮะจะได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับตกแต่งด้วยลายสีเทาเล็กน้อยนะครับดีไซน์สวยงามนะครับหน้าจอตรงกลางนะครับแสดงผลการวัดนะครับแอร์ระบบต่างๆนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงาน นะครับมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้นะครับด้านล่างนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสวยมากนะครับที่วางแก้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะครับคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ที่พักแขนนะครับเป็นหนังนะครับช่องเก็บของเล็กน้อยด้านในนะครับมีช่อง ชาร์จไฟหนึ่งช่องนะครับช่องเสียบสาย ยู เอส บี หนึ่งช่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยอันนี้เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเบาะหนังสีเบจนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย นะครับทั้งคนนั่งขับและคนนั่งข้างๆนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับสภาพเบาะนะครับยังถือว่าโอเคเลยนะฮะพร้อมใช้งานนะครับ นะอันนี้มันเป็นรอยยับของของตัวเบาะอยู่แล้วนะคะเป็นดีไซน์ของของทางร้านเขาอ่าของทางโฉมนี้นะครับเบาะจะเป็นแบบนี้นะเหมือนอ่า Honda Civic เอฟ บี นะฮะในโฉมของเบาะคันนี้แต่ว่าได้เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับภายในค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีพรมนะครับต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกันน้ำต่างๆนะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคสวยมากนะครับแล้วก็ อ่าย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะฮะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ เบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับยังมีถุงพลาสติกนะครับหุ้มอยู่เลยนะครับเบาะสวยมากนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะที่พักแขนนะครับที่วางแก้วนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ ภายในกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นนะครับ มีแอร์ตู้หลังให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าช่องเก็บของนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ หลังคาก็เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับ รถสวยมากนะครับ ไฟเปิดแผนที่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านข้างหลังนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ประตูด้านหลังก็จะตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะครับ มีที่ทิ้งอ่าขี้บุหรี่นะฮะ หรือว่าขยะหรือว่าอ่าหมากฝรั่งนะครับ ก็สามารถทิ้งจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถพรีเมียมคาร์อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda นะครับ Accord นะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ เป็นรถพรีเมียมคาร์นะฮะ สีออกน้ำตาลเทานะครับ สีออกน้ำตาลเทานะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะครับ ผมเปิดฝากระโปรงนะครับ แป๊บนึง หาไม่เจอ โอเคนะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของเบ้าโช้คทั้งสองฝั่งนะครับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง ไอ วี เทค นะครับ สองพัน ซีซี นะครับ สี่สูบนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้นี่ผมเปิดแอร์นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับ ปกติเลยนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะครับ เดินทำงานปกตินะครับ ห้องเครื่องสวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ บี เอส นะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับ สภาพห้องเครื่องเนี่ย ต้องบอกว่าแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ แบตเตอรี่ยังพร้อมใช้งาน รอยแต้มสีต่างๆ เดิมแท้จากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้เป็นต้องย้ำอีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหรือว่าทำความสะอาดนะครับ บางจุดนะครับ อาจจะมีคราบขี้ดินขี้โคลนเปื้อนหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบ้าโช้คนะครับ เดิมแท้นะครับ จากโรงงานนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับถูกถอดถูกแกะถูกไขนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สภาพนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะโตโยต้าไม่ใช่โตโยต้าขออภัยนะครับ Honda Accord นะครับ Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ แผงฉนวนกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบชัดเจนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สีน้ำตาลเทานะฮะ น้ำตาลเทานะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลย ไอเพชรยนต์นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปดศูนย์ เจ็ดสามหกสอง นะครับ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงก่อนนะครับ กรุงเทพ มินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัด นะครับ เข้ามาติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ